สวัสดีครับ ในวิดีโอคลิปนี้ผมจะวาดภาพเลียนแบบภาพที่เป็น traditional painting นะครับที่เห็นใน YouTube นะครับ ก็ใช้ Procreate วาดนะครับ เริ่มต้นก็ split screen ก่อนนะครับ ก็แยกเป็น 2 จอนะกดที่ด้านบนนี้นะครับ แล้วก็กดที่ตรงนี้นะครับ ตรงกลางนะครับ แล้วก็เปิดดูต้นแบบใน YouTube นะครับ ผมก็ search ด้วยคำว่า acrylic painting now then forever นะครับ ก็มาที่ช่องนี้เลยครับ Wow Art นะครับ ก็ผมชอบไอเดียที่เขาแต้มสีลงมาเป็นจุดๆๆๆนะครับ เสร็จแล้วก็ผสมสีเหล่านี้นะครับเข้าด้วยกันแล้วก็ วาดต่อเติมเข้าไปนะครับ ให้เป็นรูปภาพต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองผสมสีดูใน Procreate นะครับแล้วก็ลองวาดภาพตามเขาดูนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นการ ผสมสีนะครับ ผมก็เลื่อนไปดูผลแล้วกันนะครับ ผลตอนสุดท้ายตอนไม่ใช่ตอนกลางๆแล้วกันนะครับ ออกมาประมาณนี้นะครับ ก็จะมี 3 ส่วนนะครับ now then แล้วก็ forever นะครับ เริ่มต้นมาก็เป็นการวางสีเข้าไปก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็จะใช้ drawing assist นะครับ เข้าช่วยในการแบ่งหน้าจอนะครับ กดที่รูปประแจแล้วก็เลือกตรง drawing guide นะครับ แล้วก็กด edit drawing guide นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้ลากจุดสีน้ำเงินครับไปไว้ที่ขอบด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็ปรับขนาด grid size นะครับ จนกระทั่งให้มี 3 ส่วนนะครับ ก็ลากไปนะครับ จนกระทั่งมี 3 ส่วนนะครับ แล้วก็กดปุ่ม Done นะครับ อันนี้ก็แบ่งเป็น 3 ส่วนเหมือนกับในตัวอย่างแล้วนะครับ จากนั้นครับผมก็เลือก brush เป็น hard brush นะครับ แล้วก็เลือกสีนะครับ ก็เป็นฟ้านะครับ ผมก็จะ เอามาวาดนะครับที่ แถบด้านซ้ายก่อนนะครับ แล้วก็ใช้สีฟ้าอ่อนตามนี้นะครับ แล้วก็วาดที่ลงด้านล่างที่บริเวณนี้นะครับ ครับ จากนั้นก็ไปสร้างอีก layer หนึ่งขึ้นมานะครับ สร้าง layer ใหม่ขึ้นมานะครับ แล้วก็ ไล่สีตามจุดนี้นะครับ ก็เลือกสีส้มก่อนนะครับ แล้วก็ปรับให้เข้มขึ้นเป็นน้ำตาลนะครับ แล้วก็ นะครับลงสีตัวแรกเข้าไปนะครับ น้ำตาล แล้วก็ คือรูปที่ ตอนจบเสร็จแล้วนี่นะครับ ก็เขาจะเอาสีน้ำตาลนี้อยู่ด้านล่างด้วยนะครับ ผมก็เลยวาดรอไว้เลยนะครับ น้ำตาลส้มนะครับ แล้วก็เหลืองนะ แล้วก็เหลืองเหลืองที่สว่างๆหน่อยนะครับ ไม่รู้เขาเรียกชื่อว่าอะไรนะครับ อันนี้ช่อง Wow Art ก็มีคนสมัครอยู่เกือบ 4 ล้านคนแล้วนะครับ เป็นสมาชิกนะครับ ครับก็ ประมาณนี้นะครับผมก็รอวางสีรอไว้นะครับเหมือนของเขานะครับ แต่ของเขาเป็นแต้มเป็นจุดๆนะแต่ผมก็ ระบายไปทั้งแถบเลยนะครับ ก็สร้าง layer ใหม่ขึ้นมาอีก layer หนึ่งนะครับสำหรับ โซนด้านขวาสุดนะครับก็เป็นสีน้ำเงินนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็สีฟ้าแล้วก็สีเหลืองนะครับเช่นเคยนะครับรูปที่เสร็จแล้วเนี่ยเขาจะมีน้ำเงินอยู่บนและล่างนะครับผมก็เลย แต้มสีป้ายสีรอไว้นะครับ น้ำเงิน ฟ้าแล้วก็เหลืองนะครับ เลือกเหลืองตัวนี้เลยดีกว่านะครับ ครับจากนั้นก็เขาก็จะเริ่ม ผสมสีเข้าด้วยกันนะครับ ผมก็เอาย้าย layer นะครับจากที่ อยู่ด้านล่างสุดไว้ข้างบนนะครับ จะได้เห็นชัดๆนะครับก็ใช้ brush ที่ชื่อว่าอ๋อนิดนึงนะครับขอย้อนกลับไปนิดนึงนะครับผมใช้การย้าย layer ก่อนนะครับเสร็จแล้วก็ใช้ Smudge นะครับ แล้วก็ใช้ brush Fresco นะครับในการผสมสีก่อนนะครับ จากนั้นก็เปลี่ยนเป็น brush ที่ชื่อว่า O brush นะครับ นะฮะ ทำให้ดูเป็นแบบมี เส้นๆนะครับเหมือนแปรงนะครับ ครับวันนี้ก็เป็น ซีกด้านซ้ายมือนะครับกันนี้ก็ดูฝั่งขวามือบ้างนะครับ ก็ย้ายไปที่ layer บนสุดนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับไปที่ Smudge แล้วก็เลือก Fresco นะครับแล้วก็ ผสมสีเข้าด้วยกันนะครับ ของเขาจะมีเหลืองก็นั่งเยอะนะครับเดี๋ยวผมต้องพยายามปัดให้มีเหลืองเพิ่มขึ้นนะครับก็ไปที่ O brush เหมือนเดิมนะครับ หลังจาก Fresco แล้วก็ใช้ O brush นะครับ ปัดสีไปมานะครับ ครับแล้วก็ มาที่ตรงกลางบ้างนะครับ เราย้าย layer ไว้ด้านบนนะครับ จากนั้นก็เหมือนเดิมครับใช้ Smudge แล้วก็ Fresco แล้วก็ O brush นะครับ อันนี้ Fresco ก่อนนะครับ แล้วก็ O brush นะครับ ครับจากนั้นนะครับก็วาดภูเขานะครับ ก็สร้าง layer มาอีก layer หนึ่งนะครับ เราใช้การ select แบบ rectangle นะครับ select ตรงนี้นะครับ แล้วก็ rectangle นะครับ แล้วก็ลากไปนะครับโซนบนสุดนี้นะครับ ข้อสังเกตคือว่า โซนที่ไม่ถูกเลือกเนี่ยจะมีเหมือนกับเป็น ลายๆอยู่ด้านล่างนี้นะครับ แต่เราเลือกเฉพาะด้านบนนี้นะครับ ก็ใช้การ select แบบ rectangle นะครับ จากนั้นก็ ใช้ brush monoline นะครับวาด ภูเขานะครับ ก็ไปเลือก brush monoline นะครับ เปลี่ยนเป็นสีดำก่อนนะครับ แล้วก็เลือก brush monoline นะครับ brush ทั้งหมดที่ผมใช้ก็จะเป็น default brush ที่มีอยู่แล้วใน Procreate นะครับ แล้วก็ fill สีเข้าไปนะครับ จากนั้นก็สร้าง layer ใหม่นะครับ เป็น clipping mask นะครับ ก็จะวาดภูเขานะครับ ลงสีของภูเขานะครับ ครับก็เป็น layer ใหม่นะครับ ก็เลือกสีเขียวนะครับ brush ที่ใช้เป็น Leather Wood นะครับ Leather Wood นะครับ แล้วก็มาลงสีมาวาดภูเขาทางด้านซ้ายก่อนนะครับ อันนี้เป็น clipping mask นะครับที่ทำไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ระบายลงไปที่ layer ใหม่นะที่เป็น clipping mask นะครับ ก็จะไม่ทะลุออกนอกภูเขานะครับ ก็ลงสีเขียวไปก่อนนะครับ จากนั้นก็เขียวเข้มนะครับ ใช้ brush เดิมนะครับ Leather Wood นะครับ จากนั้นก็สร้างอีก layer หนึ่งครับเป็น clipping mask เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นภูเขาลูกกลางนะครับ สีน้ำตาลน้ำตาลเข้มนะก็ไล่ไปนะเรื่อยๆนะครับน้ำตาลอ่อนน้ำตาลเข้มสลับไปสลับมานะครับ จริงๆมันน่าจะเป็นคำว่าส้มเข้มแล้วก็ส้มเข้มมากนะฮะ ครับก็ ใช้ brush ตัวเดิมนะครับ Leather Wood นะครับ จากนั้นก็สุดท้ายก็สร้างอีก layer หนึ่งนะครับ สำหรับภูเขาลูกที่อยู่ด้านขวามือนะครับ layer ถัดไปก็เหมือนเดิมครับเป็น clipping mask เหมือนเดิมนะครับสร้าง layer ใหม่นะครับตั้งเป็น clipping mask นะครับ ภูเขาลูกนี้รู้สึกจะเงาสวยกว่าลูกตรงกลางนะฮะ ครับก็ไล่สีไปนะฮะน้ำเงินอ่อนน้ำเงินเข้มนะครับ ครับก็ เสร็จสิ้นกระบวนการวาดภูเขานะครับต่อไปก็ จะเป็นการวาด อะไรเอ่ยเดี๋ยวดูกันนะฮะ อ๋อพระอาทิตย์ตกดินนะครับวาดวงกลมนะครับ กดค้างไว้นะครับแล้วก็ใช้นิ้วแตะหนึ่งครั้งเป็นวงกลมนะครับ แล้วก็ลงสีเข้าไปนะครับ แล้วก็ duplicate layer นะฮะแล้วก็เบลอนะครับนิดหนึ่งนะครับ ให้เหมือนกับมีแสงเรืองออกมานะครับ เสร็จแล้วก็จับ2 layer ใน merge เข้าด้วยกันนะครับ ต่อไปก็วาดก้อนเมฆนะครับก็ใช้ brush ชื่อว่า Rainforest นะครับ ครับก็เป็นสีน้ำตาลนะครับแล้วก็ ปรับสีนะครับให้สว่างขึ้นนะครับ แต่ว่าเข้มกว่าท้องฟ้านะครับ ก็ ระบายไปนะครับ ปรับสีไปนะครับ จากนั้นก็ ตรงขอบเมฆนะครับ ก็ใช้ brush ที่ชื่อว่า 6B Compress นะครับเป็น เหมือนกับดินสอ 6B นะครับ เลือกสีเหลืองมานะครับทำเป็น มันก็เป็นแสงที่พระอาทิตย์สะท้อนจากตัวก้อนเมฆนะครับ ก็ระบายไปตามขอบๆนะครับ ก็อาจจะ duplicate layer นี้ก็ได้นะครับแล้วก็เบลออีกสักนิดนึงก็ได้นะครับก็อาจจะให้แสงที่ อาจจะดูดีขึ้นนะครับก็ทดลองดูแล้วกันนะครับอันนี้นะครับ ครับก็เสร็จสิ้นนะครับเรื่องของตัวเมฆนะครับ ก็ merge เข้าด้วยกันกับพระอาทิตย์นะครับ ก็สร้าง layer ใหม่นะครับเป็น เงาเป็นอะไรดีครับที่ผิวน้ำนะครับเป็น เหมือนแสงสะท้อนที่ผิวน้ำนะครับ ก็ใช้ brush ที่ชื่อว่า Sting นะครับ Duplicate Layer แล้วก็เบลอนิดนึงนะครับ อันนี้ก็เป็น brush เป็น Light Pen นะครับ ก็วาดเป็นพระอาทิตย์นะครับ ที่ผิวน้ำนะครับ แล้วก็แถมเรื่องการสะท้อนด้วยนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นพระอาทิตย์นะครับเสร็จแล้วก็อาจจะมีแถมที่จุดอื่นๆด้วยนะครับเป็นเรื่องของการสะท้อนนะครับ จากนั้นก็ merge รวมกันนะครับทั้งเมฆทั้ง พระอาทิตย์ทั้ง แสงสะท้อนที่ผิวน้ำนะครับ ก็ตรงกลางแล้วน่าจะโอเคเสร็จแล้วนะครับต่อไปก็ มาดูที่ด้าน ขวามือบ้างนะครับย้ายไปที่บนสุดนะครับ เดี๋ยวก็จะลองวาดก้อนเมฆดูนะครับ สร้าง layer ใหม่ขึ้นมานะครับวาดเมฆนะครับก็ใช้ brush Rainforest เหมือนเดิมนะครับ ครับคราวนี้ผมอยากจะให้เนี่ยนะครับก้อนเมฆเนี่ยสันเหมือนกับเป็นโค้งๆนะครับผมก็สร้างแมสขึ้นมานะครับ layer mask แล้วก็ เลือก hard brush นะครับเลือกสีดำนะครับแล้วก็ปาดเข้าไปนะครับ ตรงที่ ด้านล่างของเมฆนะครับ ตามนี้นะครับ ให้เป็นวงกลมนะครับ แบบนี้นะครับดูตัว mask นะครับจากนั้นก็เบลอนะครับ Gaussian blur นะครับ มันก็จะเห็นว่ามันก็เหมือนกับเมฆเนี่ยถูกตัดเป็นวงกลมนิดนึงนะครับ ที่ตรงด้านล่างนะครับ ก็ใช้เรื่องของ mask นะครับ แล้วก็ blur ตัว mask นะครับ จากนั้นก็สร้าง layer ใหม่นะครับ วาดเป็นดาวนะครับ ก็ใช้ brush ที่ชื่อว่า Glimmer นะครับ วาดนะครับ ก็อาจจะมีการปรับขนาดนะครับ ให้ ดาวเล็กดาวใหญ่นะครับ อะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ โอเคครับ ก็ ถัดไปนะครับ น่าจะแล้วก็ merge อ๋อไม่ต้อง merge นะ อันนี้โอเคนะครับ ถัดไปก็ ด้านซ้ายสุดนะครับ วาดเมฆไปนะครับ ใช้ brush ตัวเดิมครับ Rainforest เหมือนเดิมนะครับ วาดเมฆเข้าไปนะครับ จากนั้นก็ merge เข้าด้วยกันนะครับ เมฆกับ ท้องฟ้านะครับ แล้วก็ merge เข้าด้วยกันอีกนะครับ ท้องฟ้ากับเมฆเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ถัดไปก็เมฆกับท้องฟ้าก็ merge เข้าด้วยกันนะครับ เหลือแค่3 layer นะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นก็ ตัดทิ้งนะส่วนที่เกิดออกมานะครับ ก็ใช้การ select นะครับ ด้านบนนี้นะครับ แล้วก็ rectangle นะครับ แล้วก็เลือกบริเวณนี้แล้วก็ใช้3นิ้วปัดลงนะครับ แล้วก็ cut นะครับ แล้วก็ได้ไปแล้วครับ ถัดไปก็ไปตัดส่วนนี้ทิ้งนะครับ บริเวณนี้ก็เลือกก่อนนะครับ select rectangle นะครับ แล้วก็3นิ้วปัดลงนะครับ แล้วก็ cut นะครับ ครับก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับเหลือแต่ส่วนที่เป็นภูเขานะครับ ก็ไปที่ layer ตรงนี้นะครับ แล้วทำเหมือนเดิมนะครับ ก็ไป select เหมือนเดิมแล้วก็ cut นะครับ อ๋อเดี๋ยวผม ยังไม่ได้ cut ส่วนภูเขานะ เดี๋ยวผมไปวาดเรื่องของแสงสะท้อนก่อนนะครับ สร้าง layer ใหม่ขึ้นมานะครับ แล้วก็ ใช้ brush ตัวเดิมนะ stick นะครับ stick เดี๋ยวนะครับ sticks นะครับ ใช้ brush stick นะครับ ในการที่จะ วาดแสงสะท้อนนะครับ แต่จะให้มันมีความต่อเนื่องกันนะครับ ของผิวน้ำทั้งหมดนะครับ เหมือนภูเขานะครับ ก็เลยวาดที่หลังสุดนะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อให้มันวาดให้ต่อเนื่องกันนะครับ ครับ ก็อาจจะ duplicate แล้วก็เบลอนะครับ แล้วก็ merge เข้าด้วยกันนะครับ ไม่ต้องเบลอมากนะครับ สุดท้ายก็ ภูเขานะครับตัดส่วนที่เกินทิ้งไปนะครับ อันนี้ก็ปิดต้นแบบนะครับก็ ขอขอบคุณนะครับทางช่อง Wow Art นะครับที่สร้างผลงานสวยๆมานะครับแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจสำหรับการทำ คลิปอันนี้นะครับ ครับสุดท้ายก็ไป ตัดบริเวณที่เกินมานะของ Mountain ตรงนี้ทิ้งไปนะก็เลือกที่เป็นสีภูเขานะครับ แล้วก็ select rectangle นะครับแล้วก็เลือกโซนนี้นะครับแล้วก็3นิ้วดึงลงมานะครับแล้วก็คัดทิ้งไปนะครับหายไปแล้วนะครับ แล้วก็ไปเลือก layer นี้นะครับภูเขานะ layer นี้นะครับแล้วก็ select นะครับ สี่เหลี่ยมนะแล้วก็ ลากมาที่บริเวณนี้นะครับแล้วก็3นิ้วปัดลงนะครับ แล้วก็เลือกคัดนะครับ